อัปเดตเกมเมื่อ 4 วินาทีที่แล้ว 9 วินาทีที่แล้วนะฮะ ขณะนี้เป็นเวลา 5 ทุ่มนะครับ มีคนจอยเกมประมาณ 200,000 โอ้โห พุ่งขึ้นไปเรื่อยๆ 300,000 อ่ะ ไม่รอช้า อัปเดต now Pet Simulator X เริ่มต้นมา เราต้องทำโอ้ นี่ มีการประดับลูกโป่งนะฮะ ครบรอบ 1 ปี เอ้า ได้รับ gift นี่ไง ครบรอบ 1 ปีนะฮะ ได้รับ gift ขอบคุณมากจากเพรสตันนะครับ เจ้าของ map นะฮะ gift คือ ของขวัญมีโอกาสที่จะออกมาเป็นตัวใหญ่ 0.1% แล้วก็ตัวเล็ก 100% เก็บไว้ก่อนดีไหม ค่อยเปิด มันจะหายไหมเนี่ย แสดงว่าได้ทุกคนนะฮะ เป็นของขวัญครบรอบ 1 ปี แล้วไม่มีบอกเหรออย่างอื่นว่ามีอัปเดตอะไร ผมจะรู้ไหมเนี่ย ต้องไปดูใน Twitter ใช่ไหมอ่ะ โอเค มาดูที่หน้าเว็บนะครับ มี Hardcore Mode นะฮะ Hardcore Mode น่าจะอยู่ที่ Void ใช่ไหมอันนี้ เราต้อง unlock อย่างน้อย 25% ของ Mastery นะครับ ถึงจะเข้าไปได้ เอ๊ะ มันทั้งหมดหรือว่าทุกอัน 25 หรืออะไรยังไง ไม่แน่ใจ ทุก progress ทุกขั้นตอนในการที่ทำเป็น Hardcore เนี่ย คือมันแยกจากปกติเลยครับ รวมถึงเหรียญว่าแล้ว คือมันจะเป็นอีกส่วนหนึ่งเลยเหรอ สัตว์เลี้ยงที่เปิดจาก Hardcore ก็จะเป็น HC นะครับ โอเค เป็นตัวย่อนะฮะ ซึ่งมีพลัง โอ้โห มีพลังสูงกว่าเป็น trillion เก่งกว่าเป็น trillion เลยเหรอ โอ้โห คือไม่ใช่หน่วย trillion นะ เก่งกว่าเป็น trillion นะครับ เดี๋ยวต้องไปดู แล้วก็ gift เมื่อกี้ มันมีเครื่องทำเป็น hardcore อยู่ เครื่องที่ทำเป็น hardcore เนี่ย ต้องใช้สัตว์เลี้ยงเยอะมากๆ หวังว่าคุณจะมี gem เหลือนะ อันนี้คือ gift นะครับที่ได้เมื่อกี้ เก็บไว้ก่อน Secret Area จะปลดล็อกตรงนี้มันยากมากเลยที่จะพังได้ คือที่ไหนเนี่ย น่าจะอยู่โซนแรกนะครับ อันนี้ Hoverboard 2 Hoverboard ใหม่ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยง Robux นะฮะ คาปิบาร่านะครับ อันนี้เคยเห็นแล้ว หลักๆก็คือ Hardcore Mode นะฮะ อยู่ที่ Void ผมไปได้หรือยังไม่รู้ นี่ไง ตรงนี้นี่เอง Hardcore Mode ประตูเปิดแล้ว ไปได้ใช่ไหมเนี่ย เราจะไปที่ Hardcore Mode เฮ้ย ไปได้ไปได้ ผมไปได้ Hardcore Mode เราสามารถออกไปตอนไหนก็ได้นะฮะ ไปที่ Teleport Menu Hardcore Mode Hoverboard Secret Area อ๋อ อยู่ในโซนนี้ เซิร์ฟ VIP ไม่มีผลน่ะ อ่ะ สัตว์เลี้ยงมา โอเคฮะ โอ้โห แย่งกัน <laughs> แย่งกัน อันนี้คือยังใช้ได้อยู่ใช่ไหม โอ้ต้องแย่งกันอะ10,000เป็นหน่วยใหม่ครับ HC แต่ว่าเรามี gem อยู่ gem เดิม โอ้สัตว์เลี้ยงเหมือนไม่มีผลเลยอะ เฮ้ยทำไมภาพมันเปลี่ยนไป มันมีขอบดำๆมีขอบดำๆโอ้สัตว์เลี้ยงว่าแล้วที่ฟาร์มมาคือไม่มีประโยชน์ ที่ฟาร์มมาไม่มีประโยชน์ฮะเริ่มใหม่หมดเลย โอ้โห เดี๋ยวนะถ้าเกิดเราใช้ตัวอื่น โอ้ไม่มีผลครับสัตว์เลี้ยงอุตส่าห์ฟาร์มมา อุตส่าห์ฟาร์มมา ไม่มีผลอะไรเลย เหมือนเป็นโซนใหม่ ตู้สัตว์เลี้ยงคือตู้เดิม ตู้เดิมหมดเลย ใช่ไหม สัตว์เลี้ยงตู้เดิม แต่ว่าเก่งกว่าเดิม อ๋อโอเคผมเข้าใจ concept แล้วเข้าใจ concept แล้วฮะคือ เป็นเกมเดิมแต่ว่าเหมือนเป็นอีกที่หนึ่ง เริ่มใหม่หมดเลย ถึงว่าล่ะที่หน้าเว็บทำไมไม่มีตัวอัปเดตที่เป็นสัตว์เลี้ยงใหม่ว่าตัวอะไรยกเว้นสัตว์เลี้ยง Robux นะฮะเนี่ย แต่ว่าที่หน้าเว็บไม่มีบอกว่ามีตัวอะไรใหม่บ้างปกติจะมี อ่ะฮะ แล้ว ถ้าเราเปิดตรงนี้อ่ะลองเปิดดู โอเค มาดูซิ พลังของโซนนี้ เป็นหน่วย hardcore ครับ เป็นหน่วย hardcore HC3 HC3 HC2 ถ้าเราใช้ตัวของ hardcore ตัวของ hardcore แล้วก็ใส่รวมกับ ตัวใหญ่ อันนี้ได้เท่าไหร่ <laughs> ไม่ได้ช่วยเลย โอ้ย ปวดหัวเลยเนี่ย มีร้านค้ามีในเมือง town อ้าวผมมาที่ town ได้อ้าวอันเดียวกันเหรอ shop กับ town อันเดียวกันโอเค แล้วก็มีโซนอื่นๆ Tech World เหมือนเดิมหมดเลย Axolot Pixel World คือเป็นอีกโลกหนึ่งเป็น multiverse ที่ต้องมานั่งฟาร์มใหม่ทั้งหมด ที่เขาบอกว่าจะมีอะไรทำเยอะขึ้นก็คือเล่นใหม่หมดเลยฮะ อันนี้คือประตูลับใช่ไหม ใช้อะไรเปิด เฮ้ยผมเปิดได้ ผมเปิดได้ เฮ้ย โอ้ โอ้ เป็นบ้านของเรา Hoverboard Hoverboard purple hoverboard สีม่วง โอ้ แล้วก็มีของตกแต่ง บ้านสัตว์เลี้ยง อันนี้คืออะไรของขวัญ เห็นบอกว่าต้องใช้พลังเยอะในการเปิดคือสัตว์เลี้ยงมันเป็นแบบเดิมแต่ว่าเปลี่ยนใหม่ฮะเปลี่ยนเอฟเฟกต์เปลี่ยนลักษณะของสัตว์เลี้ยง มีความคมชัดมากขึ้น คือถ้าเกิดเราเอาอันนี้ไปในโซนนู้นเนี่ยน่าจะเล่นง่ายขึ้นใช่หรือเปล่า เพราะว่าพลังสูงกว่าเยอะมาก โอ้โหแต่ถ้าเกิดต้องฟาร์มใหม่ทั้งหมดแล้วสัตว์เลี้ยงยังเหมือนเดิมนี่ก็ไม่โอเคเท่าไหร่นะ <laughs> ใช่ไหมให้พูดตามตรงคือเหมือนเล่นใหม่แต่ว่าทุกอย่างเหมือนเดิมอะ แล้วเราจะทำไปเพื่ออะไร ตรงนี้ใช้10,000ฮะ นี่ไงที่ผมสันนิษฐานเอาไว้ว่าสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่เนี่ยเขาให้ฟาร์มง่ายๆอย่างนี้มันน่าจะมีสาเหตุเฮ้ยแล้ว VIP ผมก็ซื้อแล้ว ทำไมเข้าไม่ได้ โอ้ มันน่าจะมีสาเหตุก็คือไม่มีประโยชน์ฮะ โอ้อุตส่าห์ฟาร์มมา รับรางวัลมาของโซนนี้ โอ้โหเฮ้ยอู้ ฟู่เลยอู้ฟู่เลย โอ้โหโอ้โห นี่มารับเหรียญมา โอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ อันนี้คือโซนอัปเกรดพลัง เหมือนเดิมไหม เต็มหมดแล้วเหมือนเดิม ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม เปลี่ยนแค่บรรยากาศ แล้วก็สัตว์เลี้ยงที่พลังสูงขึ้นอันนี้ตู้ Rainbow of Fuse ตู้รวมสัตว์เลี้ยง อันนี้400,000ไป อันนี้คือตู้ Rainbow มีตู้อื่นไหม ฮะ <laughs> ต้องมาเล่นใหม่หมดเลย ใจพี่ทำด้วยอะไรเนี่ย ใจคอทำด้วยอะไร Why เอาไปเปิดสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ก่อน เปิดตัวไหนดี ได้อันนี้ นี่เท่าไหร่7 ล้านใช่ไหมอันนี้อ่ะอันนี้มา โอเค เอามาตัวหนึ่งก่อนสลาม พลังเท่าไหร่สลาม 2.28 แต่ว่าเป็น hardcore นะครับ เดี๋ยวลองกลับไปใช้ในโซนเดิมดู ใน normal ดู เนี่ยตัวใหญ่พวกนี้คือ best friend ก็จริงแต่ว่าน่าจะไม่ได้รับพลังมาจาก ตัวนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่านับอะไรยังไง เพราะว่าอันนี้คือมี hardcore อยู่เป็นดาวเป็นดาว แต่ตัวใหญ่ไม่มีน่าจะไม่นับ คิดว่าน่าจะอย่างนั้นนะฮะอ่ะลองอันนี้ดู ซื้อสักตัวหนึ่งแล้วกัน คาปิบาร่านะฮะดูว่าพลังเท่าไหร่เป็นหน่วย hardcore หรือเปล่าอยากรู้ ไม่หวังตัวใหญ่ แค่อยากรู้พลัง เอามาเปิดแบบนี้เหมือนเดิม เดี๋ยวนะมี5ตัว อ่ะเปิดมา คาปิบาร่าตัวธรรมดาเลยครับ จริงด้วยฮะไม่มี hardcore เป็นตัวปกติเลยของโซน normal โอ้โห ทำไมพี่ทำอย่างนี้เนี่ย <laughs> อ่ะลองกลับไปในโซนเดิมดู normal ครบรอบ1ปีคือเอา map เดิม มาให้เล่นอีกรอบหนึ่ง นึกว่าจะมีสัตว์เลี้ยงใหม่อะไรอย่างนี้ โอเค ลองมาใช้ในโซนนี้ดูนะฮะ อันนี้คือโซนเก่า normal นะครับ รออ่ะ เขาบอกว่าพลังเยอะมาก มันก็เยอะอยู่นะ เพราะว่ามันไปเร็วมาก มันไปเร็วมาก จริงฮะ เยอะอยู่ คือถ้าเกิดฟาร์มโซนนี้โอเคเลยแต่ว่ามันไม่มีอะไรแล้วอ่ะ เราเล่นไปหมดแล้วไง คือถ้าเกิด hardcore มันเป็นโซนใหม่ที่เป็นแบบใหม่เลยเนี่ย มันโอเคนะ ถึงแม้ว่าสัตว์เลี้ยงตัวเดิมจะใช้งานไม่ได้ เป็นแบบสัตว์เลี้ยงใหม่หมดเลย ทุกอย่างใหม่หมด เริ่มใหม่ แต่นี่คือมันเหมือนเดิม เฮ้ย พอกลับมาในโซนนี้ก็เป็นแบบนี้ด้วย มีขีดดำๆด้วย แสดงว่าเปลี่ยนหมดเลยครับ ทุกตัวเปลี่ยนหมดเลย โอเค อ่ะ นี่คือลองมา sample ดูนะฮะ ไม่แน่อาจจะมีอะไรซ่อนอยู่อีก ที่เรายังไม่รู้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ว่าคลิปนี้คือมาลองดูก่อนว่าอัปเดตมีอะไรบ้าง เผื่อต้องฟาร์มทั้งคืนนะฮะ สรุปก็ได้ฟาร์มนั่นแหละ แต่ว่าฟาร์มของเดิม <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ